ทึกลึกลับ เมื่อตัดสินใจอาสานำทัพกู้เอกราชคืนสู่เมืองลำปาง ปลายกระบอกปืนของนายพรานจึงหันจากป่ามาสู่ข้าศึกศัตรูพร้อมสู้ทุกรูปแบบด้วยหัวใจที่หมายพลีกายเพื่อปกป้องแผ่นดิน
พวกมึง ปล่อยให้มันทำอย่างนี้ได้ยังไง มันเป็นแค่ชาวบ้านกับทหารแค่สี่คนเท่านั้นนะ
พวกมันเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแต่พวกมันมีอาคมพระเจ้าค่ะ
ชเวงไปยังโบ
พระเจ้าค่ะ
ดึงกำลังเอาไว้ให้ทั่วก่อน หากทัพเสริมมาถึง ผลไพ่ผลมาเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> ต่อให้จอมขมังเวทสักพันนายข้าก็ไม่ได้กลัวมันดอก <laughs> ถึงคราวนี้แหละ ลำปาง ต้องล่มสลายเป็นแน่แท้
ยายข้าศึกมันช่างอ่อนแอเยี่ยงนี้วะ มาอีกสักสิบหมื่นข้าก็ยังไหว เฮ้ย
สิบหมื่นยังไหว พวกเองแน่ใจแล้วหรือ มึงสินะ ไอ้หนานทิพย์ช้าง <laughs> พรานป่าเยี่ยงเอง จะทำอันใดกองทัพอันเกรียงไกรของข้าได้ เพลาใด ที่ทัพเสริมจากข้าหลวงของข้ามาถึง ต่อให้พวกเองมีทั้งเมือง ก็หาต่อกรได้ไหม ลำปางจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นของกูตลอดไป
กูขอเพียง ลำปางของเอกราชเป็นของตนเอง เพียงเท่านี้ กูก็พอจะมีแรง ส่งพวกมึง กลับบ้านเมือง เพียงจิตวิญญาณให้ลูกเมียมึงกราบไหว้เพียงเท่านั้น
หากทัพหน้าข้าศึกมาเสริมกำลัง จักทำให้มันมีกำลังมหาศาลยิ่งนัก
ด้วยกำลังมหาศาลพวกเราจะหามีทางสู้ไม่
ไม่เพียงแต่เราจะหาทางสู้ไม่ และไม่เพียงแต่นครลำปางของเราจะมีเพศภัย แม้แต่หัวเมืองเหนือทั้งสิบเมือง ก็ตกอยู่ในกลียุคเช่นเดียวกันขอรับท่านสมภาร
เราจะต้องทำลายกองทัพของท้าวศรีมหายศ ให้สิ้นซากก่อนถึงเพลา
ในกองสิ้นแล้วพระเจ้าค่ะ
ชเวงบาเยงโบ ถึงมันตายก็หามีผลต่อข้าไม่ อีกไม่นานกองทัพเสือมาถึงลำปางจะได้รู้ว่านรกบนดินเป็นยังไง <laughs>
ชีวิตไม่เสียดายแต่ก่อนตายลำปางต้องได้เอกราชคืน หนานทิพย์ช้างตัดสินใจเรียกประชุมเพื่อวางแผนกระทำการรบครั้งสุดท้ายก่อนที่ทัพใหญ่ของข้าศึกจะมาถึง การรบครั้งสุดท้ายที่ไม่เพียงเอาชีวิตตนเองเป็นเดิมพันแต่มันหมายถึงอิสรภาพและชีวิตของชาวเมืองลำปางทุกผู้คน
แล้วก็นี่เหมือนกับเป็นที่ฐานตั้งมั่นของท้าวมหายศพร้อมด้วยทหารทั้งหมดเนี่ยเพราะว่า ในทำเลตรงนี้ มี ภูมิศาสตร์มีสภาพที่ล้อมรอบด้วยกำแพง แล้วก็อยู่ที่ที่สูงด้วย
เพลานี้ทัพข้าศึกอยู่ในวัดพระธาตุ ให้กองทัพกินอยู่หลับนอนกันในนั้น แต่เราคงจะเข้าไปในเพลาเช้าไม่ได้ ดึกสงัดวันพรุ่ง เตรียมทัพศึกเราให้ครบทั้งสามร้อย ส่งไปล้อมวัดพระธาตุให้ครบทั้งสามทิศ
วัดพระธาตุลำปางหลวงในครั้งนั้นมีทางเข้าออกเพียงสามทางโดยท้าวศรีมหายศได้ให้ทหารพร้อมกำลังพลมากมายเฝ้าทุกทางเข้าออกอย่างแน่นหนา ยกเว้นก็แต่ทางช่องระบายน้ำหนานทิพย์ช้างจึงสั่งการให้กำลังพลทั้งสามร้อยคนซุ่มโอบล้อมวัดพระธาตุลำปางหลวงไว้ทุกด้าน
กองทัพของท้าวศรีมหายศก็ไม่ได้มีเพียงน้อย หากเรา นำกำลังเข้าตีซึ่งซึ่งหน้า จักนำเอาชีวิตทหารทั้งสามร้อยไปทิ้งเสียมากกว่า พ่อหนาน เจ้าจักมีแผนเยี่ยงไร ที่จะไม่ต้องนำชีวิตทั้งสามร้อยไปทิ้งเสีย
ข้าจะแต่งกายคล้ายข้าศึก แต่จะผูกผ้าขาวไว้ให้เด่นตา เข้าทางช่องระบายน้ำทิ้งทางทิศตะวันตก ไร้ซึ่งประตู เวรยามมีปะปาย จัดเตรียมเสบียงและไพร่พลให้ครบทั้งสามร้อย แต่จะทำการสำเร็จได้ แม่ทัพของข้าศึกต้องตายเสียก่อน
<laughs> หมดทางเดินแล้วสิแก
ยังไปได้อยู่ครับ
และถ้าหากข้าทำการพลาดแล้วนั้นไซ โปรดให้ทหารอาสาทั้งสามร้อย พาไพร่พลชาวบ้านอพยพหนีไปจากเมืองลำปางโดยเร็ววัน
กลศึกหนานทิพย์ช้างคือการลักลอบเข้าไปทางท่อระบายน้ำเพื่อสังหารท้าวศรีมหายศโดยปลอมตัวเป็นทหารลำพูนถือสารมาส่งให้
ข้ามีลางสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ พวกเอง ระวังตัวกันไว้ให้ดีนะเว้ย
ครับ
ข้าหารู้ไม่ว่าผู้ใดคือท้าวศรีมหายศ แต่ข้าจะปลอมสารจากเมืองลำพูนไปแจ้งแก่มัน และมันจะแสดงตัวออกมาเอง
เฮ้ย ใครน่ะเองเป็นผู้ใดแสดงตนออกมาบัดนี้ เองเป็นผู้ใดวะ หน้าตาเองอ่ะข้าหาคุณไม่
ข้าเอาสารมาจากแม่ศรีเมืองลำพูน มาส่งให้ท้าวศรีมหายศ แต่ข้าหารู้ไม่คือท่านใด
ข้านี่แหละท้าวศรีมหายศ มันหาใช่จดหมายของข้าไหม ไอ้คนส่งสารมันหายไปไหนแล้ววะ
หากลำปาง ยังพอมีบุญอยู่คู่แผ่นดินสยามนี้ต่อไป ขอให้กระสุนดินดำในครานี้ เปลี่ยนแปลงชะตาเมืองได้ด้วยเถิด
เฮ้ย นี่มันจดหมายปลอมหรือเปล่า เฮ้ยไอ้คนส่งสารมันไปไหนวะ มึงจะไปบอกทุกคนเวลานี้มีไส้ศึก ไอ้คนส่งสารมันหายไปไหนวะ เฮ้ย
เมื่อใดที่เสียงข้าโห่ร้องถึงเอกราช เมื่อนั้นไพร่พลทั้งสามร้อย ก็จะบุกเข้ามาทั้งสามทาง เข้ามาเอาเอกราชของพวกเรากลับคืนมา
ฆ่ามัน
สิ้นเสียงปืนท้าวมหายศสิ้นใจคาที่กำลังพลสามร้อยคนของหนานทิพช้างรุกเข้าสู่วัดพระธาตุลำปางหลวงจนกองทัพข้าศึกต้องหนีตายเอาตัวรอดกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง
คือท้าวมหายศจะเล่นหมากรุกกับทหารคู่ใจที่นี่เพราะว่าตอนนั้นยึดวัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นกองบัญชาการรบ แล้วก็มาตั้งวงเล่นหมากรุกกันที่นี่ตอนกลางคืนแล้วก็ปิดประตูวัดทั้งสามด้านเนี่ยให้ทหารพักอยู่ข้างใน หนานทิพช้างก็อาศัยเล็ดลอดคลานเข้าท่อระบายน้ำด้านทิศตะวันตกพระธาตุแล้วก็ปลอมตัวเป็น ทหารพม่ามาถามท้าทหารยามมาท้าวมหายศอยู่ที่ไหนมีรับสั่งจากพระชายาจากเมืองลำพูนคือเป็นกลอุบายของหนานทิพช้างที่จะได้เข้าถึงตัวท้าวมหายศ ทหารยามก็พามาพบกับท้าวมหายศซึ่งกำลังเล่นหมากรุกกับทหารคู่ใจที่นี่พอมาถึงก็ส่งจดหมายฉบับหนึ่งว่าเป็นของพระชายาจากเมืองลำพูนที่จริงก็เป็นจดหมายปลอมท้าวมหายศเมื่อได้รับจดหมายก็ยืนขึ้นเพื่อจะแกะจดหมายอ่านเพราะว่าสมัยนั้น ใช้ไฟแสงใต้ ตัวหนานทิพช้างก็ได้โอกาสแอบหลบซ่อนตัวแล้วก็ยิงท้าวมหายศล้มตายตรงนี้กระสุนก็เลยทะลุถูกรั้วตรงนั้นสองรู
ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือ ยิงสองนัดหรือว่ายิงนัดเดียวเลยครับ
ยิงยิงนัดเดียวฮะเพราะว่าเป็นปืนคาบศิลาคล้ายว่าบรรจุ ลูกกระสุนเยอะๆเป็นแบบปืนยิงช้างปืนแก๊ปยิงช้างนั่นแหละ อานุภาพแรงมากครับเพราะว่าช้างเป็นเป็นตัวก็ยังล้มได้ นี่ฮะที่ว่าปล่องนานทิพช้างเป็นท่อระบายน้ำเก่าเมื่อก่อนนี้จะกว้างใหญ่นะครับ แล้วก็สูงขึ้น จะกว้าง คนสามารถลอดได้แต่ตอนหลังมาพอดีกลัวว่าคนจะมาขโมยของตรงนี้ก็เลยทำเป็นเล็กลง แต่อันนี้ก็ยังเหลือหลักฐานไว้อยู่นะฮะ นี่แหละคือปล่องนานทิพช้างท่อระบายน้ำ
กำลังพลที่ล้อมรอบวัด บุกเข้าไปต่อสู้ฆ่าฟันกับข้าศึกอย่างฮึกเหิม จนข้าศึกแตกพ่าย
แล้วตอนหลังมาก็ขับไล่พม่าไปจนถึงเขาดินแดงหรือเขาผีปันน้ำเขตติดต่อลำปางกับลำพูน พอขับไล่พม่าพ้นจากภาคเหนือหนานทิพช้างก็ได้รับ สถาปนาเป็นเจ้าพระยาสุรวะลือชัยสงครามให้ปกครองทางภาคเหนือ
เราลองนึกดูว่าสมัยนั้นหาบุคคลที่ เสียสละกล้าหาญเนี่ย แทบไม่มี แต่ละคนต่างหนีเอาตัวรอด มีฝีมือยังไม่พอนะต้องเป็นคนที่กล้าหาญและเสียสละด้วย ทำให้ชาวนครลำปางตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบัน จดจำและสำนึกในเกียรติคุณความดี อันยิ่งใหญ่ไม่รู้ลืม
วีรกรรมเกือบสามร้อยปีก่อนของกองทัพหนานทิพย์ช้าง ไม่เพียงทำให้เมืองลำปางคืนสู่อิสรภาพแต่ยังทำให้ประเทศไทยของเราดำรงอาณาเขตครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ วันที่ประเทศไทยกำลังถามหาความสามัคคีของคนในชาติ วันที่วีรชนในอดีตอยากจะทวงถามความจริงจากใจคนไทยทุกคน
ฆ่ามัน
เพลานี้ ทุกลมหายใจและหยดเลือดของกู เสียไปให้แก่เอกราชที่กูตามหา และพวกมึงล่ะ เคยใช้ลมหายใจเพื่อสิ่งใด แก่บ้านเมืองของมึงบ้าง
ร่วมสนับสนุนโดยยาสตรีเลดีน่า
หนานทิพย์ช้างหรือเจ้าพระยาสุรวารือชัยสงคราม คือหนึ่งในวีรชนที่บอกให้ทุกคนได้รู้ว่าจะเกิดที่ใดอาชีพใดบนผืนแผ่นดินนี้ก็สามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินเกิดได้เช่นกัน คุณผู้ชมสามารถชมวีรชนนอกตำนานหนานทิพย์ช้างได้อีกครั้งนะครับทั้งโทรศัพท์มือถือระบบ เอ ไอ เอส ได้ที่ channel dot kantana dot com ทางเว็บไซต์นะครับที่ kantana dot tv และทาง Miracle Channel ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันศุกร์หน้า สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาทีบันทึกลึกลับจะกลับมารอคุณผู้ชมที่นี่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ พี เค และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการบันทึกลึกลับได้ตามที่อยู่นี้และทางแฟนเพจบันทึกลึกลับรวมทั้งสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันกันตนา ดอท ที วี เปิดบันทึกสามวีรสตรีวีรชนนอกตำนานแห่งบ้านบางระจันวันศุกร์หน้า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีกับบันทึกลึกลับ